ตำรวจไซเบอร์รวบสาวทำคลิปโป๊ขายกลุ่มลับโอนลี่แฟนรับเฉลี่ย 50,000 ต่อเดือน พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสอท.พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสอท.สั่งการให้ตำรวจสอท.พร้อมนำกำลังขอหมายค้นศาลอาญาเข้าค้นบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ซอยเสือใหญ่ จับกุมนางสาวศศิธรแหลมประเสริฐอายุ 32 ปีเป็นชาวจังหวัดสมุทรสงครามเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาความผิดฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ โดยเป็นการบันทึกภาพหรือสิ่งอื่นใดอันเป็นการลามกอนาจาร ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจพบคลิปอนาจารเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลในลักษณะที่มีคู่ชายหญิงสร้างคอนเทนต์แสดงในบททำท่าสั่งของซื้อจากไรเดอร์ที่ฝ่ายหญิงนั้นเปลือยกายล่อนจ้อนโดยใช้สถานที่ถ่ายทำกันกลางถนนภายในซอยแห่งหนึ่งในช่วงเวลากลางวันซึ่งรายล้อมไปด้วยบ้านเรือนประชาชนนับสิบหลังอีกทั้งไม่แคร์สายตาผู้คน
ลงที่ 16 ธันวาคม 2567 ครับด้วยร้อยตำรวจเอกเปรมชาสมาผมเนาะ
ที่สัญจรผ่านไปมา จึงทำการสืบสวนและทราบว่านางสาวคนดังกล่าวนั้นคือนางสาวศศิธร
ขอร้องขอให้ศาลออกหมายค้นด้วย 3 เหตุให้หมายค้นบ้านเลขที่ 16/133 หมู่บ้านเจริญสุข
โดยมีการเปิดเพจทาง Facebook โฆษณาช่องทาง
ซอย 36 ถนนรัชดาภิเษก
ติดต่อให้ผู้ที่สนใจหรือต้องการดูให้ซื้อขายคลิปลามกอนาจาร
แขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรกทมบ้านหลังนี้เนาะ ครับผมเพื่อพบและยึดสิ่งของนะครับซึ่งเป็นหลักฐานในการสอบสวน
รวมทั้งคลิปที่ตัวเองแสดงในบทบาทอื่นๆ
มีไว้ความผิดหรือได้มาเป็นความผิดเพื่อพบนะครับบุคคลที่ออกหมายจับศาลอาญา
โดยจะให้เพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน LINE เพื่อดึงเข้ากลุ่มลับใน OnlyFans จึงแฝงตัวเป็นสมาชิกก่อนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายค้นและหมายจับก่อนนำเข้าจับกุมตัวที่บ้านเช่าหลังดังกล่าวจากการสอบสวนนางสาวศศิธรให้การยอมรับว่าได้เข้ามาสู่วงการโชว์สยิวราว 4 ปีแล้วโดยเปิดกลุ่ม
ที่ 6102/2567 ตรงที่ 16 ธันวาคม 2567 ด้วยจ้ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่
หนูขออ่าน
ลับในลักษณะของ OnlyFans เพื่อเรียกเก็บเงินค่าสมาชิกกลุ่มแรก
ไม่ได้แต่ขออ่านก่อน
อ่า
เข้าครั้งละ
ได้ครับ
499 บาท หากต้องการดูไลฟ์สดในขณะที่ร่วมรักจะคิดเป็นเงินราคา
ครับผม
1,500 บาท
ครับผมอันนี้
นอกจากนี้ยังทำคลิปโป๊ตามรูปแบบต่างๆของลูกค้าที่ลูกค้าต้องการโดยมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 50,000 ต่อเดือนก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 2 บก.สอท.4 ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป